บนโซเชียลมีการแชร์เตือน นกพิราบมีเชื้อโรคอันตราย สามารถก่อให้เกิดโรคได้ถึง หก โรค มีตั้งแต่เยื่อหุ้มสมองอักเสบ และปอดอักเสบ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าหน่วยโรคติดเชื้อ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ ที่เขาแชร์เตือนว่านกพิราบอันตรายทำให้เกิดโรคได้ถึง หก โรคนี่จริงไหมครับ
จริงครับ นกพิราบเนี่ยสามารถนำเชื้อโรคสู่ร่างกายทำให้เกิดโรคได้หลายโรคตามที่กล่าวไปได้เลยนะครับ
ที่เขาแชร์ หก โรคที่สามารถติดได้จากนกพิราบ โรคแรกคือโรคคริปโตคอคโคซิส เขาบอกว่าเกิดจากเชื้อราคริปโตคอคโคซิสนีโอฟอร์แมนทำให้ปอดติดเชื้อและแพร่กระจายไปสู่อวัยวะอื่น จริงเหรอครับ
จริงถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะว่าตัว Cryptococcus neoformans เนี่ยมันเป็นเชื้อราซึ่งเข้าไปในทางเดินหายใจ แล้วก็จะไปฟักอยู่ที่ปอดก่อน หลังจากนั้นเนี่ยถ้าภูมิคุ้มกันเราไม่ดีเชื้อมันก็สามารถแพร่สู่อวัยวะต่างๆได้ แล้วก็อวัยวะหนึ่งที่ Cryptococcus ชอบมากคือสมอง แต่จริงๆก็สามารถไปติดเชื้อที่ตับที่ม้ามที่ผิวหนังเนี่ยได้เช่นเดียวกันครับ
โรคที่สองที่ติดจากนกพิราบคือโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ สามารถติดเชื้อผ่านระบบทางเดินอาหารและทำให้เสียชีวิตได้ จริงไหมครับ
อันนี้ก็จริงครับ แต่ว่าน่าจะสัมพันธ์กับโรคแรกคือ Cryptococcus มันจะทำให้เกิดการติดเชื้อในสมองและเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ Cryptococcus neoformans เนี่ยมันมาจากหมูนกพิราบนะครับ แล้วเวลามันเข้าสู่ร่างกายคนเราเนี่ยมันต้องเข้าทางระบบทางเดินหายใจนะครับ ไม่ใช่ทางเดินอาหาร เข้าไปฟักตัวที่ปอดแล้วก็แพร่สู่อวัยวะอื่นๆครับ
โรคที่สามที่ติดจากนกพิราบ โรคปอดอักเสบ เกิดจากการสูดดมละอองสปอร์เชื้อราคริปโตคอคคัสนีโอฟอร์แมนส์เข้าไป ทำให้เกิดการติดเชื้อที่ปอด ปอดบวมได้ จริงไหมครับ
ได้ครับ แต่ว่า Cryptococcus เนี่ยมันมักใช้ปอดเป็นที่อาศัยชั่วคราว พอมันเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันก็จะไปฟักตัวที่ปอดก่อน ถ้าสมมติร่างกายเราภูมิคุ้มกันดีเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ที่ปอด แต่ถ้าสมมติวันไหนเนี่ยเราอ่อนแอลง มันก็จะเพิ่มตัวมากขึ้น ก็อาจจะทำให้เกิดปอดอักเสบก่อน แต่ว่าปอดอักเสบใน Cryptococcus เนี่ยก็ไม่ได้รุนแรงมาก โอกาสที่จะรุนแรงเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าเชื้อเนี่ยพอมันออกจากปอดแล้วมันมักจะไปที่อวัยวะอื่น เช่นตับม้าม แล้วที่สำคัญคือสมองดังนั้นคนไข้ที่ Cryptococcus เนี่ยส่วนใหญ่อาการเด่นจะเป็นอาการติดเชื้อทางสมองมากกว่าทางปอด
โรคที่สี่ที่ติดได้จากนกพิราบ โรคซาลโมเนโลซิส เกิดจากการรับประทานอาหารหรือน้ำที่มีสารปนเปื้อนของเชื้อจากแบคทีเรียซาลโมเนลลาที่นำโดยนกพิราบ อาการจะคล้ายกับอาการอาหารเป็นพิษจริงไหมครับ
จริงครับ ซัลโมเนโลซิสเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่เรียกว่าซัลโมเนลลาซึ่งไม่ได้เจอในนกพิราบอย่างเดียวนะครับ เจอในไก่ก็ได้นะ เจอในสัตว์เลื้อยคลานก็ได้ เยอะแยะไปหมดเลย แต่ซัลโมเนลลาเนี่ยสามารถทำให้เกิดการติดเชื้อในทางเดินอาหารได้ อันเนี้ยเข้าทางเดินอาหารแน่ๆ คนไข้ก็อาจจะมีไข้ ปวดท้อง อาเจียน ท้องเสีย ถ้าเป็นเยอะอาจจะมีถ่ายเป็นมูกเลือดได้ ถ้าในคนไข้ที่ภูมิคุ้มกันต่ำ หรือเด็กเล็กมากๆ เช่นเด็กอายุน้อยกว่าหนึ่งปี ถ้าได้รับเชื้อซัลโมเนลลาเข้าไป เชื้อมันสามารถทะลุผ่านผนังลำไส้เข้าไปในกระแสเลือด ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด และในอวัยวะอื่นๆได้ รวมถึงเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้เช่นเดียวกัน
โรคที่ห้าที่ติดได้จากนกพิราบ โรคฮิสโตพลาสโมซิส เกิดจากเชื้อราฮิสโตพลาสมาที่อยู่ในดินที่นกพิราบทิ้งมูลไว้ ซึ่งโรคนี้สามารถหายได้เอง แต่สำหรับใครที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เชื้อจะไปทำลายระบบหายใจ จริงไหมครับ
ถูกต้องครับ ฮิสโตพลาสโมซิสก็เป็นเชื้อราอีกตัวหนึ่งซึ่งมักจะพบในดิน แล้วก็แน่นอนอาจจะเจอในมูลนกพิราบได้เช่นเดียวกัน การติดต่อเหมือนกับคริปโตคอคคัสเลยนะครับ คือเข้าทางเดินหายใจ คราวนี้ฮิสโตพลาสมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ปอดเลยทำให้เกิดการติดเชื้อที่ปอดอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่ามันก็สามารถไปที่อวัยวะอื่นได้เหมือนกันนะครับ เช่นตับม้าม สมองก็ไปได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยชอบไปที่สมองมากเท่ากับคริปโตคอคคัสเท่านั้นเอง ในประเทศไทยเนี่ยเท่าที่ทราบฮิสโตพลาสมาเจอบ่อยในทางภาคตะวันตกของประเทศไทยอะครับ กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี รวมถึงภาคใต้ด้วยครับ
และโรคที่ หก ที่ติดได้จากนกพิราบ โรคซิตาโคซิส เขาบอกว่าเกิดจากแบคทีเรียที่นำไปสู่การเป็นโรคปอดบวม และเสียชีวิตได้จริงเหรอครับ
จริงครับ ก็คือตัวซิตาโคซิสเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ว่าเป็นเชื้อชื่อคลาไมเดียซิแท็กซี่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทำให้เกิดการติดเชื้อในปอด ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเสียชีวิตนะครับ คือเกิดปอดบวม แล้วก็อาการเนี่ยไม่ค่อยรุนแรงเหมือนไข้หวัดใหญ่หรือโควิด สิบเก้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามียารักษาให้หายขาดได้ คือมียาฆ่าเชื้อถ้าสมมติว่ามาถึงแล้วคุณหมอนึกถึงให้ยาที่ตรงคนไข้ก็จะหายเลยนะครับ
ดังนั้นสรุปแล้วที่เขาแชร์ว่านกพิราบอันตรายทำให้เกิดโรคได้ถึง หก โรคนี่เป็นยังไงครับ
เท่าที่ฟังมานะครับ โดยส่วนใหญ่ถูกต้องนะครับ อาจจะมีข้อละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อยเช่น บอกว่าคริปโตคอคคัสติดทางเดินอาหารเนี่ยอาจจะไม่จริง ถ้ามีการแก้ไขเป็นว่าติดทางเดินหายใจไม่ใช่ทางเดินอาหารก็คิดว่าแชร์ได้แล้วครับ
หลีกเลี่ยงแหล่งกำเนิดโรคช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคร้ายได้นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา at sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์